สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้จะพามาดูแม่ร่ำรวย นี่นะคะไปตัดหญ้ามา แล้วก็เอามาให้เขากินนะคะ เป็นยังไงคะ กินหญ้าเก่งไหม เนี่ยแล้วก็บางวันก็จะเอาเขามาไว้ข้างนอกนะคะ ไว้ข้างนอกให้เขาเล็มหญ้าที่ข้างนอก เพื่อที่จะให้คอกของเขานะคะไม่ชื้นแฉะมากเกินไปนะคะ เวลาเขากินหญ้าเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็มีการตัดหญ้าให้เขากินนะ แล้วก็กินสลับกับฟางนะคะ ถ้าเกิดว่าเขากินหญ้าอิ่มๆนะคะ เขาก็จะอ้วนท้วน โดยที่เราไม่ต้องให้หัวอาหารวัวเยอะเลยนะคะ ก็จะมีอาหารเสริมบ้าง แต่ทีนี้เขาจะกินหญ้าเก่งมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ